ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำเมนูกะเพรามาม่านะคะ กะเพรามาม่านะคะเพื่อนเราก็จะมาลวกมาม่าก่อนนะคะเพื่อนต้มน้ำให้ร้อนนะคะเพื่อนแล้วก็ใส่มาม่าลงไปเลยค่ะ ทีนี้มาม่าเราจะหักครึ่งไว้นะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า จะได้ช่วงผัดจะได้ผัดง่ายๆหน่อยนะคะเพื่อนๆลวกมาม่าก่อนนะคะ ยกไว้ ให้มันสุกก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะมาม่าเราก็ ได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆก็หนีบใส่ภาชนะไว้เลยนะคะเพื่อน นี่ค่ะเพื่อนๆมาม่าเราก็ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะคลุกน้ำมันนิดนึงนะคะเพื่อนไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่ไม่ให้เส้น มาม่าเขาติดกันก็พอนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณแม่ก็จะมาสอนเชฟบิ๊ก ทำ กระเพรามาม่ากุ้งสดหมูสับนะคะเพื่อนค่ะ สำหรับเครื่องปรุงเรานะคะเพื่อนๆเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ สำหรับส่วนผสมเครื่องปรุงของเราก็มี มาม่าอันนี้เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็คลุกด้วยน้ำมันนะคะเพื่อนๆคลุกด้วยน้ำมันเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันนะคะเพื่อนจ๋านี่ค่ะ มาม่าเราจะทานเยอะทานน้อยแล้วแต่ ปริมาณของคนที่ทานนะคะเพื่อนแล้วก็มีกุ้งสดนะคะเพื่อนอันนี้เราก็ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็มีพริกค่ะเพื่อนๆพริกกระเทียมตำไว้เรียบร้อยอันนี้เป็นซอสปรุงรสกับรสดีนะคะเราจะใส่รวมกันไว้เลยค่ะ อันนี้คือ ซอสปรุงรสกับรสดีค่ะเพื่อนๆหมูสับค่ะ แล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็น น้ำตาลทราย ไปปรุงรสอาหารนะคะเพื่อนๆ น้ำปลาแล้วก็ยังจะไม่ใส่เพราะว่ามันมีรสดีกับซอสปรุงรสถ้าอาหารเราปริมาณน้อยเนาะเราก็จะเพิ่งใส่น้ำปลานะคะเพื่อน นี่เป็นต้นหอมนะคะ มาค่ะเรามาทำกันเลยโอ้ขาดอีกหนึ่งอย่างนะคะเพื่อนๆอันนี้ขาดไม่ได้นะคะเพื่อน กระเพราค่ะ นี่ค่ะพระเอกของเราก็คือกระเพรานะคะเพื่อนๆ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราชอบนะคะเพื่อน ค่ะเพื่อนๆเราก็ตั้ง กระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะเพื่อน อันนี้น้ำมันแม่ใส่ให้เนาะ แล้วก็กะปริมาณยังไม่ถูก ใส่น้ำมันลงไปแล้วเราก็เอาพริกลูก พริกลงเลยทำเบาๆลูก ใส่ลงไป แม่เสียให้เอาผัดเลย <coughs> ก็จะฉุนนะคะ เอาหมูบดลงมาเลยลูก ใส่หมูบดลงมาเลย ผัดไปเลย พอดีลมเข้าบ้านนะมันก็ตีกลับมาหาเรา เอาผัดไปทั่วๆลูก ประมาณนี้เลยลูกเอากุ้งใส่ลงมาลูก กุ้งใส่ลงมาใส่ไปเลยแต่แม่เติมน้ำให้นิดนึง กระทะจะไหม้เนาะ ผัดไปเลยลูก ผัดให้ทั่วๆ กุ้งสุกลูกก็เอา ซอสใส่ลงไปเลยลูกซอสปรุงรส ใส่ไปเลยเอาอันนี้มาให้แม่ไปหยิบช้อนเล็กมา น่าจะเสียรสดีอยู่ข้างล่าง ผัดเลย ผัดไปเลยลูก ใส่น้ำตาลลงไปเลยลูก ใส่น้ำตาลนะ แล้วเราก็ใส่เส้นมาม่า ใส่เส้นมาม่า ถอยไปทางนี้ ใส่เส้นมาม่าแล้วบิ๊กต้องผัดแบบนี้ลูก ถ้าเราใส่เส้นมาม่าต้องผัดแบบนี้ เพราะว่ามันจะได้ทั่ว ทำเหมือนที่แม่ทำ อ่ะทำแบบนี้ส่งไป แบบนั้นแหละลูก ทำให้ถึง ตักให้ถึงก้นกระทะเอาลูก เดี๋ยวแม่จะเติมน้ำให้สักหน่อย ทั่วยังกะว่ามันทั่วแล้วเราก็ หยิบกะเพราลงมาเดี๋ยวแม่จะบอกไม่ต้องหมดลูกยุ้มยุ้มมาขยุ้มมา เอาใส่อีกนิดนึงลูก ผัดเลยลูก ทำเหมือนแม่บอก แหละ น้ำแห้งเหรอ เดี๋ยวน้ำแห้งเติมน้ำสักนิดนึงให้น้ำขลุกขลิกนะคะเพื่อนๆเราจะไม่ใช้น้ำเยอะอันนี้เป็นน้ำที่เราลวกมาม่าเราก็เติมลงไปค่ะ ชอบกะเพราเยอะไหมถ้าชอบกะเพราเยอะเราก็เติมกะเพราอีก เอานิดเนี่ยนิดหน่อยลูกไม่ต้องเอาเยอะนั่นแหละ แล้วกะเพราที่เอามาใหม่เนาะมันก็จะสุกไม่ทันกันเราก็ต้องเอาลงข้างล่าง ลงข้างล่างเพื่อ ให้ได้ความร้อนนะลูก นี่ค่ะ อ่ะผัดไปลูก แล้วโรยต้นหอมแล้วก็ผัดไปเลยลูก โรยต้นหอมแล้วก็ผัดไปเลย สงขึ้นเหมือนที่แม่บอก แม่จับกระทะให้ นี่ค่ะหน้าตาผัดกะเพราเชฟบิ๊กนะคะเพื่อน หอมแล้ว หอมน่าอร่อยค่ะ สำหรับการปรุงเครื่องเรายังใหม่อยู่เนาะแม่ก็จะเอา จะเตรียมเครื่องปรุงให้ เพราะว่าเขายังกะปริมาณไม่ถูกนะคะเพื่อนค่ะ พอแล้วลูกเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแค่นี้ขูดลงให้ดีเอาตะล่อมตะล่อม แล้วก็ปิดไฟนะคะเพื่อน นี่ค่ะ กะเพรามาม่าเชฟบิ๊กนะคะเพื่อนๆค่ะหน้าตาก็น่าทานนะคะเพื่อนหอมมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกัน ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวแม่จะชิม รสชาติให้นะคะว่า มันอร่อยไหม เราก็ใช้ส้อมนี้เนาะ ชิมดู ถ้าว่าจืดเราก็เติมน้ำปลานะคะเพื่อน เดี๋ยวแม่ขอชิมรสชาติก่อน หูร้อนค่ะ ร้อนมาก รสชาติอร่อยค่ะเพื่อนพอดีเลยค่ะกลมกล่อมพอดีเลย ใช้ได้ค่ะเพื่อน แซ่บ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า กะเพรามาม่า กุ้งสดหมูสับของฝีมือเชฟบิ๊กนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยน่าอร่อยค่ะแต่ว่าคุณแม่ชิมไปแล้วอร่อยค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ เชฟบิ๊กกับคุณแม่ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ